จะสร้างฉากให้มันหวง green line ตรงนี้ แล้วผลักไสเพื่อนออกไปเพื่ออะไร คือบทพิสูจน์ความเชื่อมันต้องมี แต่ว่าถ้าจะใช้เรื่องการหวง green line แค่เนี้ยมันอ่อนไป มันก็เลยทำให้ตัวละครเพื่อนๆมันดูทึ่มทื่อไปหมดเลยว่าโอเคคิมดกจาพูดยังไงกูก็เออโออย่างนั้นไปละกัน รวมทั้งการที่แบบไปเฉลยปมกับเพื่อนว่าเออจริง ๆ แล้วเรื่องทั้งหมดนี้เนี่ยฉันรู้อนาคตมาแล้วตัวเอกของเรื่องนี้ก็คือยูจงฮยอก ถ้าเกิดยูจงฮยอกเนี่ยตุยไปโลกก็จะเหมือนสลายแล้วก็ต้องได้เริ่ม reset ใหม่นั่นนี่นู่นเพราะฉะนั้นเราต้องปกป้องยูจงฮยอกนะ แต่ก่อนหน้านี้เพื่อนมึงโดยเฉพาะยูซังอาเนี่ยเห็นยูจงฮยอกผลักมึงลงท้องสัตว์ประหลาดไป ไม่คิดเลยเหรอว่าเอ้ากูต้องปกป้องคนที่ผลักเพื่อนกูลงท้องสัตว์ประหลาดเหรอเนี่ยเพราะอะไรแบบนั้นมันทำให้ฟังก์ชันของยูจงฮยอกอะคือต้องมีชีวิตรอดเพียงเพราะว่าถ้ามึงตุยโลกก็จะสลายไปทั้งหมดทุกอย่างที่ทำมาเท่ากับศูนย์ก็เลยต้องช่วยชีวิตมึงไว้ ความสัมพันธ์ระหว่างยูจงฮยอกกับคิมดกจาในเวอร์ชันภาพยนตร์มันก็เลยแบบไม่ใช่สหายอะมันจะเป็นลักษณะที่ว่าคิมดกจาพยายามพิสูจน์ความคิดของตัวเองว่าแบบเอ้ยยูจงฮยอกที่เองทำมามันไม่ถูกมาทำแบบฉันนี่ถึงจะถูกแล้วยูจงฮยอกก็แบบเออทำแบบมึงก็ได้ ฉากที่ช็อกที่สุดในเรื่องก็คือยูจงฮยอกตายอีดอก แล้วไอ้ความเชื่อของคิมดกจาธีมเรื่องตั้งแต่ต้นแรกว่าเราต้องรอดกันไปเป็นหมู่คณะเนี่ยไอ้หมู่คณะที่ว่าเนี่ยมันเหมือนไม่ได้นับรวมยูจงฮยอกด้วยไง เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วในตอนจบอะมึงกับเพื่อนๆไปรวมกันสู้กับสัตว์ประหลาด แต่ว่ายูจงฮยอกมันขิดไปก่อนหน้านี้แล้วไง พอสู้เสร็จยูจงฮยอกค่อยถูกชุบชีวิตกลับมา มันก็เลยแบบเอ้า พวกมึงเป็นกลุ่มแก๊งเดียวกันแต่บวกยูจงฮยอกหนึ่งคนเข้ามา แล้วยูจงฮยอกกับอีจีเฮเนี่ยเป็นลูกศิษย์อาจารย์กัน แต่ว่าในเรื่องเนี่ยแทบจะไม่ได้อยู่เฟรมเดียวกันเลยนะ พี่ทหารของเราก็มีปมเกี่ยวกับแบบเอ้ยเรื่องเสียงระเบิด เราไม่สามารถช่วยชีวิตเพื่อนของเราได้ มา panic ในตอนจุดสำคัญว่าแบบเอ้ยจู่ๆก็กลัวเสียงระเบิดกลัวเสียงปืนใหญ่ของคุณลุงขึ้นมาเลย ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ก็อยู่กับคุณลุงมาเป็นแบบหลาย ๆ วันอยู่ในสถานีเนี้ยแล้วก็ไปสู้กับ monster ฟังเสียงปืนยิงต่ำๆของ sniper อีจีเฮเยมา มึงยังจะมา panic อะไรกับเสียงปืนอีก และด้วยความที่ว่าเปลี่ยนบุคลิกให้แบบตัวคิมดกจาเขาดูเป็นคนดีซะเหลือเกินอะแต่ก็จำเป็นที่จะต้องให้มันไปเหลี่ยมกับโทเกบีไปเหลี่ยมกับกลุ่มดาวอยู่ มันก็เลยมีความสวิตช์หลาย ๆ ครั้งอยู่เหมือนกันว่า ตกลงแล้วแกจะแบบจ๋องๆ หรือแกจะเท่ๆ cool ๆกันแน่วะ แล้วไอ้ธีมเรื่องที่ว่าถ้าเกิดสามัคคีมันก็จะเป็นพลังเราก็จะได้รอดไปด้วยกัน แต่ท้ายที่สุดอย่าลืมนะว่าในตอนจบเนี่ย การที่ตัวคิมดกจารอดมาได้ก็เพราะว่า save ชีวิตยูจงฮยอก ซึ่งการที่คิมดกจา save ชีวิตยูจงฮยอกได้เนี่ย มันมาจากของรางวัลที่ได้จากนักเขียนนิยาย เพราะฉะนั้นไอ้ธีมที่ว่าเราต้องรอดไปด้วยกันสามัคคีคือพลังมันก็เลยอ่อนลง เพราะว่าท้ายที่สุดต่อให้มึงสามัคคีกันมากแค่ไหนอะแต่ถ้าเกิดยูจงฮยอกตายทุกอย่างก็จบ และ goal ของตัวละครที่ว่าอยากจะเปลี่ยนตอนจบของนิยายก็ดูจะยังไม่ได้เปลี่ยนตอนจบอย่างแท้จริงเลย โดยรวมแล้วก็คือฉบับภาพยนตร์นะคะ ตัวงาน production เนี่ยดีนะ สนุกสนานดูเพลินได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวบทเนี่ยก็ยังไม่ได้โอเคอยู่ดีคือต่อให้ไม่เอาบทไปเทียบกับเวอร์ชันนิยายหรือเวอร์ชันเว็บตูนนะตัวบทตัวของมันเองอะก็มีความย้อนแย้งในตัวเองอยู่แล้ว